สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงกะทิสายบัว ใส่ปลาทูสด ใส่ข้าวคั่วกับใบนางลักหรือว่าผักอีตู่หอมๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิมี คะน้อหมู เกลือ กะทิกล่อง ข้าวคั่ว ผงชูรส ปลาร้าบด บักพริกสด กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ข่า ต้นหอม ผักชี ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่ สายบัว แล้วก็ปลาทูสดเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาข่ามาหั่นเตรียมไว้สำหรับข่าที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหัวหนึ่งเฮาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เฮาต้องการเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาทุบแล้วก็หั่นเตรียมไว้สำหรับตะไคร้ที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสามต้น แล้วต่อไปเฮาก็สิมาหั่นหอมแดงเตรียมไว้สำหรับหอมแดงมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณห้าหัว แล้วก็ตามด้วยต้นหอมกับผักชีสำหรับต้นหอมผักชีมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดอย่างละสองต้นก็สิเป็นผักที่เหลือจากที่แม่อันดาเฮ็ดเมนูลาบเป็ดมื้อวานเนาะค่ะพี่น้อง ในส่วนของผักชีนี่แม่อันดาก็สิหั่นส่วนรากออกไว้ต่างหาก แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด กระเทียม แล้วก็ตามด้วยรากผักชีที่เฮาเตรียมไว้เอามาหั่นใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่เกลือป่นลงไปจักหน่อยนึง เสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าเฮาตำพริกแกงเสร็จแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่กะทิลงไปสำหรับกะทิที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นกะทิกล่อง แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณกล่องหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปสำหรับน้ำเปล่ามื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณลิตรหนึ่ง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิใส่คะน้อหมูลงไปสองก้อน แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ ข่า แล้วก็หอมแดงที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็สิใส่บักพริกสดกับกระเทียมที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาสายบัวที่เราปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปสำหรับสายบัวที่แม่อันดาได้มามื้อนี้ก็สิเป็นสายบัวที่ได้มาจากธรรมชาติเนาะค่ะ หน้าตาของสายบัวที่เราสิใส่ก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ปลาร้าบดลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้น้ำแกงของเราเดือด ตอนนี้เองน้ำแกงของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาปลาทูสดที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปสำหรับปลาทูสดมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสามตัว หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่กับต้นหอมผักชีที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ แกงกะทิสายบัวสูตรนี้แม่อันดารับรองว่าแซ่บคักเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อค่ะ เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ